ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ผมเชื่อนะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะอาจจะมีประสบการณ์ในการที่เคยฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ได้เจตนานะครับแล้วก็คิดว่าการทำบุญกรวดน้ำเนี่ยอุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์เหล่านั้นที่ตายไปเนี่ยนะฮะจะช่วยให้กรรมเหล่านั้นเนี่ยบรรเทาหรือว่าหายลงไปได้แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงของศูนย์บรรเทาทุกข์ผีนะฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยได้รับผลกรรมจากสิ่งที่เขาทำนะครับแล้วเขาคิดว่ากรรมเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลถึงตัวเขาแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ปรากฏว่ากรรมเหล่านั้นเนี่ยส่งผลและก็ส่งผลค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกับชีวิตของเขานะฮะเลยทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องมีสภาพที่เป็นลักษณะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับผมขอเชิญพบกับคุณแอนนะฮะแพทริเซียนะครับภูวิกพัสกุลครับขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนสวัสดีครับ
คุณแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมิตรสวัสดีค่ะ
คุณแอนเชิญแล้ว
ค่อยๆเดินครับ
เชิญนะคุณแอนนะ ที่เมื่อกี้ คงจะได้เห็นแล้วนะฮะตอนที่กล้องจับเนี่ย
ใช่ลักษณะการเดิน
ก็คือคุณแอนเนี่ยมีอาการเจ็บหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรครับช่วยเล่านิดนึงได้ไหมฮะ
คือ สะโพกหลุดแล้วก็หัวเข่าแตกแขนหัก
อันนี้นี่คือเพิ่งประสบอุบัติเหตุหรือว่า
ก็ประมาณปลายปี46อะค่ะ
อันนี้คือเป็นอาการเจ็บหรือว่าเป็นอาการถาวรหรือเป็นยังไงฮะ
ก็คือคุณหมอก็ผ่าตัดมาทั้งหมด14ครั้งแล้วก็คือ
14 ครั้งเหรอ
ใช่ เพราะว่าหักมา
คุณกำลังจะบอกว่าที่คุณเป็นมาเนี่ยผ่ามาแล้ว14 ครั้งเหรอ
14 ครั้งตั้งแต่เข้าฉุกเฉินครั้งแรกก็รวม14ครั้งผ่าซ่อมคือคุณหมอบอกว่าหัวสะโพกตายตอนนี้เลือดไม่สามารถเลี้ยงได้แต่ไม่ทราบว่าทำไมอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าคุณหมอก็ทึ่งว่าทำไมอยู่ได้ไม่เจ็บไม่ปวดเลย
ครับ ครับ ผมว่า 7-8 ปีอย่างนี้เนี่ยคงจะเรียกว่านี่คืออุบัติเหตุและเป็นอาการถาวร
ถาวรแล้ว ถาวรแล้วค่ะ
คือหมายความว่าตลอดต่อไปเนี่ยทั้งชีวิตของคุณแอนจะต้องมีลักษณะ
แบบใช้ไม้เท้าตลอด
แบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่คุณแอนเป็นนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันผมจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมาก
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าบางคนเนี่ยเวลาที่แบบฆ่าสัตว์หรือทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยคิด ตายตายไปเอาไม่เป็นไรหรอก ผลกรรมเหล่านั้นอาจจะกลับมาก็ได้นะครับคราวนี้ต้องถามคุณแอนครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะที่ ตัวเราเองเป็นแบบนี้เนี่ยชีวิตเป็นอย่างนี้เนี่ยคิดว่าเป็นผลจากอะไรครับเนี่ย
จำว่ามาจากบางปะอินใช่ไหมคะทำงานอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินแล้วก็ขับรถมาแบบว่ามันเป็นทางลัดมาออกรังสิตเส้นนี้นะคะ
ครับ
ก็คือว่ามันก็โพเพแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนสายตาสั้นด้วยแล้วเราก็ขับรถค่อนข้างเร็วเพราะว่าถนนมันโล่งช่วงนั้นนะมันไม่มีรถสวนหรืออะไรมาเลยอยู่ๆแบบ งูมันก็แบบมันก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะอยู่งูมันก็แบบเลื้อยออกมากลางถนนเลยพอเรายิ่งขับเราพอเห็นแต่เท้าเราก็มันก็ไม่เบรกนะก็แปลกนะแต่ว่ามันเหมือนแบบว่าเฮ้ยทำไมเราถึงทับเข้าไปโดยไม่เบรกเพราะว่าเราก็มองกระจกแล้วมันก็ไม่มีรถแต่ว่ามันตกใจมั้งครับรู้สึกจะตกใจอะเพราะว่ามันเกิดมาแบบ
อืม อืม ครับ
กระชั้นชิดเกินไปเราก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วมันใกล้ใกล้มากด้วย
อ่า อ่าฮะก็คือ
ค่ะมันก็เบรกไม่ทัน
ทับเข้าไปเลย
ทับไปเลยทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย
อ่าฮะ
แต่เขาเลื้อยไปมันก็ประมาณช่วงเหมือนกับกลางตัวเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วงกลางเขาไปแล้วทับเกือบไปปลายอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดอธิบายง่ายๆเนี่ย สมมุติว่านี่เป็นรถถูกไหมฮะ
ถูก
นี่คือรถ วิ่งมาปั๊บเขาเนี่ยเลื้อยข้ามรถไปแล้วหัวได้ผ่านแล้ว
ใช่เขาเลื้อยจากอีกข้างหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
แต่ว่าคุณแอนเนี่ยทับกลางตัว
ค่ะ
ก็คือบดเข้าไป
ใช่
ถูกไหมฮะผ่าเข้าไปกลางตัว
ใช่ค่ะ
คุณแอนได้ดูหรือเปล่าครับว่าที่คุณแอนทับไปตัวเขาขาดหรือเปล่า
อืม
ไม่กล้าลงเพราะมันเปลี่ยวตรงนั้นนะเพราะมันดังปึ๊บปึ๊บ
ก็คือปุ๊บเลยรถสะเทือนมันแบบกึกๆเหมือนหลังเต่า
ปึ๊บ สะเทือนสะเทือนเลยเหมือนก็สะเทือนแบบเหมือนเราขึ้นเนินแหละเนินเล็กๆอะ
อืม
แสดงตัวใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะกึกๆเหมือนเราขึ้นเนินตามซอยอะค่ะ
กึกกึกอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะประมาณนั้นเรารู้สึกได้เลย
อืม เหรอฮะ
พอไปถึงรังสิตที่พักก็มาลงดูเอ๊ะทำไมไม่มีเลือดถ้ามันทับแรงขนาดมันน่าจะมีเลือดติดล้อก็สำรวจรอบรถเลยเอ๊ะทำไมไม่มีเลือดเราก็ขนลุกซู่ขึ้นมาเลยโอ้แล้วเขาบอกว่าทับงูนี่มันจะเกิดสิ่งไม่ดีในชีวิตนะเขาก็ไปถามคนอื่นนะคะ
อืม
ความเชื่อบอกว่างูเนี่ยเวลาที่แบบสัตว์อะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราทำอะไรกับเขาเนี่ยนะฮะงูจะเป็นสัตว์ที่จะมีแรงอาฆาตเนี่ยมากกว่าสัตว์ปกติ
อืม ใช่ ใช่
แรงอาฆาตนั้นจะกลับมารุนแรงรวดเร็วกว่าปกติกว่าสัตว์อื่นทั่วไป
อืม
งูนี่เหรอครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ก็ว่าเขาเป็นงูเจ้างูอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันดับหนึ่งงูนี่คืออันดับหนึ่งเลย
แล้วพอที่คุณแอนเนี่ย ขับรถไปทับงูแล้วเนี่ยแล้วได้เกิดเหตุการณ์อะไรกับตัวเองบ้างไหมครับ
ก็คือหลังจากนั้นประมาณสัก2-3ไม่เกิน3 เดือนก็ไปขับรถหลับในค่ะก็จะกลับมารังสิตเนี่ยแหละแต่ว่าหลับในจังหวะหลับใน
อืม
จริงๆเขาก็เตือนแล้วแต่มันคือตื่นมาแล้วครั้งหนึ่งเราก็คงไหวมั้งมันอีกประมาณ10 โลจะถึงรังสิตก็คิดว่าเราผ่านทุกวันแล้วเส้นนี้เราสบายอยู่แล้ว ก็ตอนนี้เที่ยวที่สองเขาก็โครมเลย
อืม
คือขับมาเนี่ยเท้าเราแตะคันเร่งปุ๊บพอเราตกใจปุ๊บเท้าที่เราแตะอยู่แทนที่เราจะเบรกใช่ไหมคะยิ่งเพิ่มความแรงเหยียบเข้าไปอีกเพราะความตกใจของเรา
เหยียบคันเร่งเข้าไปอีก อืม
นั่นนะคะ
อ๋
เหมือนที่เราจะทับงูเนี่ยแต่ทำไมเราไม่เบรกเรายิ่งแบบเหยียบใส่เข้าไปอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะ
ความที่เราตัดสินใจไม่ถูกณ
ครับ
วินาทีนั้นนะคะ
มากับใครวันนั้น
มาคนเดียวอะค่ะ
ละแล้วเส้นที่วิ่งมาเส้นเดียวกับที่ทับงูป่ะครับ
ใกล้เคียงกันอันนี้สายนอกใช่อันนี้สายในที่ผ่านเวิร์กพอยต์นี่คือสายในปกติจะวิ่งทางนี้ใช่ไหมคะแต่มันวันนั้นวิ่งผ่านสามโคกจะวิ่งกลับมารังสิตเหมือนกัน
ใกล้กัน อืม
เพราะว่าดึกๆทางนี้มันจะเปลี่ยวมากไงคะ
อืม อ๋อใกล้กัน
เห็นที่เขาบอกว่ามูลนิธิมาบอกว่าเรานี่อัดก๊อปปี้กับหน้ารถเลย
คุณแอนเนี่ยเคยไป เข้าพิธีในการเปิดกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับพิธีการเปิดกรรมเนี่ยก็เหมือนกับประมาณว่า คนหลายๆคนเนี่ยจะมารวมกันแล้วก็เขาจะมีอาจารย์ในการสวดถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกค่ะ
ในการสวดให้ทุกคนสวดเหมือนกันรวมจิตเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
แล้วก็กรรมที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นชาติปัจจุบันหรืออดีตชาติจะย้อนกลับมาและแสดงออกมาในตัวตนของคุณอาทิเช่น
อืม
ใช่
สมมุติถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนฆ่าหมูมาก่อนคุณจะร้องเหมือนหมู
อืม
คุณไปทำอะไรใครมาก่อนคุณก็จะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับคุณไปข่มขืนคนมาในชาติก่อนคุณก็จะดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนที่โดนข่มขืนอย่างนี้เลยนะ
เหรอ
คุณแอนเคยไปมาเหมือนกันแล้วก็เป็นยังไงครับช่วยเล่านิดนึง
ก็คือตอนไปไหว้ครูอะค่ะ
ครับ
ที่ตำหนักสักยันต์นะคะ
นะฮะเป็นยัง
อืม
ใช่
ไงฮะ
ตอนแรกก็นั่งธรรมดาก่อนนะคะนั่งแบบรออะค่ะรอคิวอะรอคิวครอบครูอะนะคะทีละคนใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้คิดถึงงูไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอนั่งไปสักพักเริ่มรู้สึกชา
ครับ
ที่ขา ชาที่ขาแล้วก็ที่แขนแล้วนี่ขึ้นโดยที่เราแบบบังคับไม่ได้แล้วเราก็เลยปล่อยเลยค่ะก็เห็นอย่างที่ในคลิปนะคือมันปล่อยโดยที่เราแบบบังคับตัวเองไม่ได้เลย
ถ่ายไว้มาถ่ายไว้ขอดูได้ไหมครับ
แบบ ถ่ายไว้ ก็ที่ส่งมาที่รายการนะคะ
ได้ครับมา
อืมที่ส่งที่โกสทีวีนั่นใช่ไหมฮะอืม
ใช่ใช่ค่ะก็ได้มาจากตำหนักอาจารย์เขาถ่าย
เอาละฮะ
เออ
ตอนนี้อย่ากระพริบตาอย่าเปลี่ยนไปไหนดูให้ดีฮะคุณดูอันนี้ให้ดีฮะอันนี้น่าสนใจมาก
อยากดู อืม
นี่คือพิธีครอบครู ซึ่งคุณแพทริเซียได้ไปร่วมงานนี้ด้วยแต่จู่ๆเธอก็มีอาการกรีดร้องเหมือนเจ็บปวดอย่างทรมาน
ร้องนั่นคืออะไรฮะ
ร้องอะไรความปวด
ที่น่าตกใจก็คือ เธอมีอาการเหมือนงู ที่กำลังดิ้นทุรนทุราย เหมือนกับงูตัวนั้น
ตัวเองนั่งรอคิวครอบครูอยู่อะค่ะ
ที่เธอขับรถทับจนตาย
ระหว่างนั่งรอ
นั่นคือคุณแอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วคนในงานไม่ตกใจกันหมดเลยครับ
เดี๋ยวนะฮะ
ตกใจเพราะเขาไม่เคยเห็น
เฮ้ย
คุณแอนคือคนที่ใส่กางเกงสีฟ้าเสื้อสีดำนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะที่เต้นที่ดิ้นอยู่
นั่นแหละ
คือทุกคนเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยทำไมดิ้นอย่างนั้นน่ะ
คือตอนนั้นมัน control ตัวเองไม่ได้อะครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ร้องน่ากลัวมากเลยอ่ะ
พยายามแล้วนะแต่ไม่ได้จริงพยายามว่าก็กลัวคนอายคนอื่นเขาด้วยอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ ขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยมือ
มีสติหรือเปล่าคุณแอน
คือตอนนั้นมันบังคับตัวเองไม่ได้จริงๆรู้ว่าเรากำลังทำอะไรแต่บังคับไม่ได้เลย
แต่รู้เรื่อง
ซึ่งนั้นขาก็ยังเจ็บอยู่นะ
เหมือนไม่ใช่ตัวเราใช่ เจ็บอยู่
เฮ้ย
คุณร้องเหมือนเด็กเลยอ่ะเหมือนคุณทรมานมากเหมือนแบบ
เหมือนมันเจ็บปวดมากเลย
แล้วก็นิ่งไปฮะ
ก็คือตรงนั้นว่า เลื้อยเริ่มเลื้อยแล้วตอนนี้กล้องไปไม่ถึงก็ตั้งกล้องเลื้อยแล้ว
เฮ้ย
สอง
ก็เลื้อยแต่ก็คือว่า
เลื้อยเหมือน
นั่นไง
จะตกบันไดอ่ะเขาถึงไอ้นี่ไว้
ดูดิ
เพราะตรงนั้นมีบันไดอยู่
คือเขาลากมาตรงนี้
เฮ้ยนั่นขาที่เจ็บไหมเหรอ
มาเองนะคะอาจารย์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวอะไรตอนนั้นคือรู้ตัวไหมว่ากลัวอะไร
ก็คือเหมือนกลัวอาจารย์นะ
อ๋อ
อาจารย์น้ำมนต์พรมอยู่ฮะ
อาจารย์พรมน้ำมนต์ให้อะ
อุ้ย
หนูก็นั่งรอธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
โหนี่ดูแล้วเครียดจังเลยอะ
แล้วอยู่ๆเขาก็เข้ามาเลย
คุณแอนบอกว่าเมื่อกี้คือตกบันไดไปด้วยใช่ไหมคะ
คือเกือบจะตกเกือบเขาตีมือก็คือให้รู้สตินะว่าจะตกบันไดแล้วแต่เขาไม่ได้จับอะไรเราก็เลื้อย
เกือบจะตกโอ้
แล้วก็เลยกลับมาอย่างนี้เหรอคะ
มาตรงอาจารย์เนี่ยค่ะ
เลื้อยไปเอง
เลื้อยไปเองไม่ได้มีใครมาจับนะ
ก็คงจะเข้าใจว่านี่เป็นผลกรรมนะฮะจากการที่เราไปทับงูแล้วก็เลยทำให้เราเลื้อย ลักษณะแบบนี้เอางี้แล้วกันนะคุณแอน
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณแอนนะครับเชิญคุณริวจิตสัมผัสนะฮะมาพูดคุยกับคุณแอนนะครับซึ่งคุณริวอาจจะให้ทางแก้ไขเนี่ยนะในอีกทางหนึ่งหรือว่าแนะนำในอีก